ข่าวล่ามาแรงใหม่แล้วครับแหมวันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการลาออกอีกแล้วนะครับของกุนซือนะครับผม วันนี้หวยมาออกที่มาโน่ โพลกิ้งครับกุนซือของทางทรูแบงค็อกยูไนเต็ดก็ได้ประกาศลาออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากที่แพ้ 4 เกมติดต่อกันนะครับผมนัดล่าสุดก็ทรูแบงค็อกเปิดบ้านเจอกับทางสุโขทัย FC ครับแล้วก็แพ้ด้วยสกอร์5-4นะครับผมแหม วันนี้ก็ยิงเยอะกันเลยทีเดียวนะหลังจากที่ทางมาโน่ โพลกิ้งได้ประกาศลาออกก็มีการพูดคุยกับทางประธานสโมสรนะครับผมคุณขจรเจรวนนท์นะครับตามรายงานข่าวก็คุยกันนานพอสมควรจนที่มาโน่ โพลกิ้งก็ได้ประกาศลาออกนะครับผม หลังจากที่มาโน่ โพลกิ้งประกาศลาออกแต่ข้างสนามของทางทรูแบงค็อกก็มีกล้องจับมานะครับที่อเล็กซานเดร์กามาครับวันนี้วันอาทิตย์มาโน่ โพลกิ้งประกาศแต่เมื่อวาน ทางอเล็กซานเดร์กามาก็ประกาศลาออกเหมือนกันนะครับผมก็หลังที่เมืองทองแพ้ทางตราดไป 0-1 แล้วตาม รายงานข่าวหรือข่าวลือนะครับผมก็อเล็กซานเดร์กามาลาออกก็น่าจะอยู่ที่เจ้าตัวว่าจะอยู่คุมทีมไหนนะครับผมไม่ท่าเรือก็ทรูแบงค็อกแต่วันนี้ทางกามาก็มาดูทรูแบงค็อกแข่งนะครับผมมันก็เลยเป็นจุดเชื่อมโยงได้ว่าทางกามาจะมาคุมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับอันนี้ยังไม่ฟันธงนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวมาดูที่สนามนะครับผมแหมมันก็เป็นเรื่องที่จริงไม่จริงไม่รู้แต่เจ้าตัวมาดูข้างสนามนะครับอันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีว่าจะคุมทีมไหนนะครับผมแล้วเราก็มีข้อมูลประวัติของทางมาโน่ โพลกิ้งเล็กน้อยนะครับก็เจ้าตัวก็ได้เริ่มคุมทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับตั้งแต่ปี 2014 นะครับผมเดือนมิถุนายนนะครับมาคุมแทนโค้ชธวัชชัยดำรงอัตกูลนะครับผมซึ่งตอนนี้ โค้ชธวัชชัยดำรงอัตกูลก็คุมอยู่ที่ PT ประจวบ FC นะครับแล้วทางมาโน่ก็คุมทรูแบงค็อกมา 6 ปีครึ่งนะครับผมรวมปีนี้ด้วยนะครับในการคุมทีมของมาโน่ โพลกิ้งก็ยังไม่ได้แชมป์อะไรติดมือมาเลยนะครับผมได้แต่เป็นพระรองนะครับผม จาก ข้อมูลก็ได้รองแชมป์ไทยลีกนะครับผมฤดูกาล 2019 แล้วก็รองแชมป์ FA ครับอีกถ้วยหนึ่งนะครับแต่ปีไหนนี่ข้อมูลไม่ได้บอกนะครับผมและคลิปนี้จบแล้วครับคลิปหน้าจะเป็นอย่างไรก็โปรดติดตามครับและขอบคุณที่รับชมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ